มันไม่ใช่ ปิยพงษ์ชี้ เอฟ ทำไม่ถูกจัดผู้ตัดสินเกาหลีเป่าไทย เวียดนาม ไม่ใช่แฟนบอลทั้งประเทศที่ไม่พอใจเมื่อเดอะตุ๊กนาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานนักเตะทีมชาติไทยและสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลชี้สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน F ทำไม่ถูกต้องที่จัดผู้ตัดสินชาวเกาหลีใต้มาเป่าเกมรอบชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดสองที่ทีมชาติไทยพบเวียดนามเมื่อ ห้า มกราคม หกสิบแปด ที่ราชมังคลากีฬาสถาน โดยเกมนี้ใช้ทีมผู้ตัดสินชาวเกาหลีใต้โดยจินโคยุงเป็นผู้ตัดสินที่หนึ่งซึ่งมีข้อวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรในการทำหน้าที่ขณะเดียวกันก็ตั้งข้อสังเกตความเหมาะสมที่ทีมผู้ตัดสินเป็นชาติเดียวกับโค้ชคิมซังซิกกุนซือเวียดนามแม้ว่าเกมนี้จบด้วยชัยชนะของเวียดนาม สามถึงสอง ซึ่งมีใบเหลืองแดงของไทยด้วยคือวีรเทพป้อมพันธ์รวมสองนัดเวียดนามคว้าแชมป์สกอร์รวม ห้าถึงสาม ปิยพงษ์ผิวอ่อนแสดงความเห็นในเรื่องการจัดผู้ตัดสินไว้ในช่อง YouTube แตงมะโลงปิยพงษ์ยิงว่าไม่ควรใช้ผู้ตัดสินชาติเดียวกันกับโค้ชบางทีการจัดตัวผู้ตัดสิน AFF ต้องดูหน่อยว่ามีผลต่อเกมการแข่งขันแค่ไหนไม่ใช่โค้ชผู้ตัดสินชาติเดียวกันไม่ถูกต้องอย่างนัดแรกเวียดนามกับไทยใช้ผู้ตัดสินอาหรับโอเคเป่ายังไงก็ถือว่ารับได้ไม่ใช่นัดต่อมาใช้ผู้ตัดสินเกาหลีโค้ชเป็นคนเกาหลีมันไม่ใช่ต่อไปผู้ตัดสินญี่ปุ่นโค้ชไทยเป็นญี่ปุ่นได้ไหมมันก็ไม่แฟร์เช่นกันต่อไปการยกระดับมาตรฐานแบบนี้มันต้องมีมากขึ้นนี่ในภาพรวมผู้ตัดสินด้วยถ้าจะยกระดับนักบอลในอาเซียนของเรา